7 วัน 7 ทรง ทำง่าย สวยไม่ซ้ำวันได้ใน 5 นาที เหนื่อยไหมคะสาวๆ กับการต้องมานั่งทำผมในแต่ละวัน ที่ถ้าจะทำแต่ทรงเดิมๆทุกวัน ก็น่าเบื่อเกินไป แต่จะให้ทำทรงใหม่ๆแปลกๆ ก็ไม่มีเวลาเอาซะเลย ช่วงเวลาตอนเช้าที่รีบเร่งแบบสุดๆ จะให้มานั่งทำทรงผมยากๆ สาวๆหลายคนก็คงจะไม่โอเคใช่ไหมล่ะคะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะวันนี้เรามีทรงผมที่บอกเลยว่าง่ายแสนง่าย แต่รับรองว่าสวยครบวันมาฝากกัน ทรงที่ 1 ผมมวยแบบยุ่งๆ มัดผมเป็นหางม้า พร้อมเพิ่มความเก๋ด้วยการคาดที่คาดผมไว้ด้านหน้า ยกหางม้าขึ้น แล้วบิดไปทางขวาให้เป็นมวย ใช้ปลายหวีหรือปากกา สอดเข้าไปในผม แล้วยกขึ้นเล็กน้อย ให้ดูยุ่งนิดๆ ทรงที่ 2 ผมมวยแบบเรียบเก๋ มัดผมเป็นหางม้า โดยหวีผมด้านหน้าให้เรียบ แหวกผมด้านบนออก ให้มีช่องว่างเล็กน้อย แล้วนำปลายหางม้าสอดลงไปครึ่งหนึ่ง จับผมหางม้าที่เหลือด้านบน คลี่ออกเป็นวงกลม แล้วติดกิ๊บปลายที่คลี่ออกทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน ทรงที่ 3 คาดผมด้วยผม แบ่งผมด้านหน้าออกมาส่วนหนึ่ง แล้วแบ่งออกเป็นสองข้าง จากนั้นมัดรวบผมที่เหลือไว้ด้านหลัง หวีผมที่แบ่งไว้ทั้งสองข้างให้เรียบ ทัดไว้ข้างหู แล้วนำปลายทั้งสองข้างมามัดเข้าด้วยกัน โดยมัดให้ติดท้ายทอยชิดกับโคนผม ทรงที่ 4 หางม้าแบบฟูฟู รวบผมครึ่งศีรษะ จากนั้นมัดผมส่วนที่เหลือไว้ให้ซ้อนกับหางม้าด้านบน ใช้หวียีผมด้านบนให้มีวอลลุ่ม ทรงที่ 5 ผมมวยแบบเปีย มัดผมเป็นหางม้าต่ำๆบริเวณท้ายทอย จากนั้นถักผมหางม้าให้เป็นเปีย แล้วมัดปลายผมไว้ นำเปียหางม้าพันรอบหนังยางเป็นวงกลม ทรงที่ 6 ทวิสด้านข้าง แสกกลาง แบ่งผมออกเป็นสองข้าง จับปลอยผมด้านหน้าขึ้นมาเล็กน้อย แล้วบิดให้เป็นเกลียว ดึงไปด้านหลัง ติดกิ๊บให้ดูมีสไตล์ ด้วยการติดเป็นตัว X ทรงที่ 7 ทวิสด้านหน้า แบ่งปลอยผมด้านหน้าให้เป็นรูปสามเหลี่ยม จากนั้นม้วนปลอยผมให้เป็นเกลียว แล้วบิดขึ้นไปด้านบนและติดกิ๊บ ขอขอบคุณสำหรับเนื้อหาจาก women.truelife.com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพ Health ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ